อาจารย์คำถามสุดท้ายนะอาจารย์ผมสงสัยจัง
ครับ
ขณะที่กำลังมีการทำงานอยู่ข้างบนเนี่ยปล่อยให้มีรถไฟโดยสารวิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งผ่านข้างล่างในจังหวะนั้นได้อย่างไร โดยมาตรฐานเขาทำกันเหรอฮะ
คืออย่างนี้ครับผมต้องเรียนว่าการทำงานวิศวกรรมขั้นสูงแบบนี้มันละเอียดอ่อนและมันอันตรายเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีการประเมินที่เรียกว่า job safety analysis
ครับ
คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงของงานนะฮะถ้าเป็นกิจกรรมที่
อืม
การความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นเรารับไม่ได้เราต้องไม่ให้รถไฟวิ่งผ่าน
ครับ
หรือเราต้องไปเลื่อน การทำกิจกรรมนั้นในเวลาที่ไม่มีรถไฟวิ่งเช่นในเวลากลางคืน
ครับ ครับ
ถ้าเราจำเป็นต้องทำในเวลากลางวันก็ต้องปิดไม่ให้รถไฟวิ่ง
ครับ อืม
มันก็เลยมีคำถามว่าแล้วการประสานงานกันเนี่ย ระหว่างรถไฟที่วิ่งข้างใต้กับคนก่อสร้างที่ทำงานข้างบนเนี่ยมันประสานกันยังไงมันทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกที
อืม ใช่ไหมคะ อืม
อืมอืม
ใช่ครับ
โอเค
ได้
เอาละครับอาจารย์เห็นประเด็นเข้าใจปัญหากราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะอาจารย์อมรค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย
ผู้ว่ารถไฟเพิ่งบอกเรานะ ผู้ว่ารถไฟเพิ่งบอกเรานะ กำลังทำงานข้างบนข้างล่าง รถไฟก็สามารถปล่อยให้วิ่งผ่านได้
อืม
ขณะที่อาจารย์อมรบอกว่าไม่ได้โครงการใหญ่ๆมันต้องมีแบบประเมินความเสี่ยง
อืมอันไหนควรหยุด
ดังนั้นมันต้องจัดสับหลีกเวลา
อันไหนทำ
จังหวะที่ทำงานข้างบนข้างล่างห้ามห้ามรถไฟผ่าน
รถวิ่ง อืม
จังหวะไหนรถไฟวิ่งผ่านข้างล่างข้างบนต้องหยุดทำงาน
อืม
เอออันนี้น่าสนใจ ยิ่งขุดยิ่งเห็นยิ่งขุดยิ่งรู้สึกพักสักครู่